สมนะครับเลิกดีคือเลิกที่ทุกคนพร้อมทุกอย่างพร้อมดูเวลาเวลาด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต้องไปฉันภัตตาหารเพลท่านอดีตปลัดจังหวัดไปจับด้วยกันนะครับเพื่อร่วมในพิธีเททองนะครับจับน้ำด้วยกันครับท่านครับท่านคุณนายท่านด้วยนะฮะเพื่อร่วมบุญใหญ่ครับ ม่อนดูแลทางนั้นครับดูแลแขกขอบคุณครับนะครับ เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะหย่อนแล้วพ่อแม่ครูขออนุญาตครับเจริญใจมงคลคาถานะครับพวกเรานะครับท่านให้ เราพร้อมจะหย่อนแผ่นทองสาธุพร้อมกันสามครั้งสาธุ สาธุ สา
โน
ธุ
เอ วังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุ
วันนี้เราได้รับความเมตตา
ทธา นังอา
นะครับจากองค์นั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกเดียวพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระครูประหลัดธนาธรสังฆสาโล
คา ปโต ปโม ทติสุนาคาตัง สุมังคลังสุภา
หลวงพ่อสลายเจ้าวาดวัดสังฆคีรีตำบลบ้านเหล่าอำเภอบ้านตากจังหวัดขอนแก่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์
นังสุโหติตังสุขโน สุโม โต จะสุยิ ตัง
เมตตานะครับในพิธีนี้
พระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิปัตตวานลปันตเทปทาคิเนชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาป โตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโม โตจะสุเยทังกัมมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิเตปทาคินาปทาคินานิปโต นลพันตเทปทาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอป
เข้า ฮ้อนครับ
เงือแต่เกือบเสียนี่แหละเดี๋ยวนี้
ราชิต ปัลลังเก
เกือบเสียเนี่ยถอดมาพอนั่นนี่แม่งงวกหลังมาโอ้เอามึงใส่อะไรมาใส่รองเท้าแตะ
สี เส ปทวิโภ คะเล อภิเส
เย่
เกสัพพพุทธา
ไว้โพดเห็นมาก็ได้เว้ยอยู่ข้างหลังกันนี่แหม่
นังอาคาปะโตปโม
บ่มีบุญ
ทัติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพาตังสุโหติตังสุขโนสุโม
แช่เอาในถุงน่ะในถุง
โต สุ สังสัมมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินานิกัตตวะ
ปวดหัวเลยว่ะ เจ้าหน้าที่ อั่น เททองก็บ่รู้เรื่องได้บอกไปเอาแนวมาให้หลวงพ่อ ใส่แท่ทองแล้วไปอันนั้น
สาธ
กูก็ละเงิดไหล แล้วบ่เตรียมพิธีอิหุยังจักอย่าง
สาธุ สาธุอนุโมทามิครับกราบนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพระครูกิติวราภินันท์นะครับได้นำถวายนะครับท่านประธานสงฆ์นะครับจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมนะครับถวายองค์นั่งปรกนะครับถวายท่านประธานสงฆ์แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งเก้ารูปนะครับที่เจริญชัยมงคลคาถานะครับ
โอ้แดดร้อนๆจะไปรถจังไดเนาะบาทนี่
นิมนต์เลยนะครับซึ่งประกอบไปด้วยนะครับรูปที่หนึ่งท่านพระครูสิริปริยติสาร
บ่มีเกือบอ่ะ
ปีหนึ่ง
นะครับท่านเจ้าคณะอำเภอบ้านฝางเจ้าวาดวัดบุรพารามนะครับท่านพระครูพิพัฒน์รัตนวงศ์ท่านรองเจ้าคณะอำเภอ
เจ้าจับหลวงพ่อยกขึ้น ตรง
ปิดจังไดหรอ
บ้านฝางนะครับท่านเจ้าวาดวัดเกาะแก้วท่านพระครูวิมลสุวรรณสารท่านเจ้าคณะตำบลป่ามะนาวท่านเจ้าวาดวัดศรีรัตนารามท่านพระครูสิริคุณสารท่านเจ้าคณะตำบลโคกงามท่านเจ้าวาดวัดศรีพนาวาสท่านพระครูกิติวัฒนาภรณ์ท่านเจ้าคณะตำบลป่าไหวนา